สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่วงอยู่ในช่องประภาพินแซนสันติ Channel นะคะหรือเรียกว่าแพรวา Channel ก็วันนี้นะคะอยู่ในช่วง ชอบของใหม่และ มากับ แพ็คคู่อะไรเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเห่อของใหม่หรือชอบมาอวดของใหม่ๆนะคะที่เราเพิ่งได้มาวันนี้เลยคือมันเพิ่งมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้คุณแม่เพิ่งเอามาให้นะคะก็เลย เรามาอวดกันว่ามันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวแพรวามาแนะนำนะคะทุกคนนี่นะคะของใหม่ของแพรวาของ ODBO นะคะมาจากจีนแท้ 100% นะคะเขียนว่า ODBO Goof Q Track Correction Eyeshadow Palette นะคะของ ODBO ครับ ทางจีนเขาคือแบบตอนแรกสั่งมาแบบ ดูง่ายๆดู smooth smooth แต่ตอนนี้รู้สึกสวยค่ะมีกล่องสวยเลยเขียนอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกรู้อย่างเดียวคือเป็นลายหมี เดี๋ยวขอเปิดกันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเฉดสีอย่างสวยอ่ะแหลมเลยแหลมเลยเดี๋ยวถอดพลาสติกให้ อ่ะ สีแหลมเลยเป็นไงแหลมไหมคะ แหลมไม่เอ่ยนี่นะคะเป็นสีตามนี้เลยว่าชอบมากเลยนะแล้วก็มีกระจกเอาไว้ให้ด้วย เผื่อแบบว่าเราทาตาแล้วมันก็ไม่เห็นตาเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะส่องอันนี้ได้นะคะเห็นกับกล้องโทรศัพท์มือถือที่มาถ่ายอยู่นะตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นคอลเลคชันใหม่นะคะ สั่งมาจากของจีนนะคะคือตอนแรกกะว่าจะสั่งเป็นของ ประเทศอะไรก็ไม่รู้รู้อย่างเดียวเป็นของไทยแง่ๆเลยแล้วก็เอ้ยมาดูอีกทีเอ้าทำไมเป็นจีนไปได้หมาบอกว่าอ๋อ เราสั่งแบบจีนเพราะว่ามันเป็นสีเซ็ตแบบสวยสีอัดแน่นเดี๋ยวมา swatch กันนะคะทุกคน คืออยู่ที่ห้างไม่ได้ swatch หรอก พอจะ swatch ปุ๊บเขาบอกว่าหนูหนูหนูอย่าแตะค่ะเพราะเครื่องสำอางอันนี้มันผิด ตรงที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะทุกคนวันนี้แพรว่าจะมาเห่อของใหม่ให้ดูแล้วก็มาอวดของใหม่นะคะอันนี้ก็เราอวดแล้วนะคะมา test กันนะคะอันนี้เป็นสีแรกนะคะชื่อ แอนนา อะไรวะ NANA อ่ะ นี่นะคะทุกคนสวอต สีมันดูแบบสว่างสว่างสว่างแบบมีกากเพชรนิดนึง ต่อมานะคะ Sunday Sunday แปลว่าอะไรวะไม่รู้อะ ให้ทุกคนเดากันมา สีมันก็แบบ ก็ไม่ค่อยได้ชัดอะมันชัดแค่ glitter อย่างเดียวเป็นสีแบบเอาน้ำตาลนิดน้ำตาลกากเพชร แต่มาน้ำตาลล้วน หรือเปล่ารู้อย่างเดียวเป็นโทนออกส้มๆนี่นะคะทุกคน เห็นปะ โฟกัสหน่อยโฟกัส เห็นไหมนั่นแหละ เราแค่ test แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวแพรวาจะมีเห่อของใหม่อีกอันนึงด้วยนะ แล้วมีสีนี้ที่บอกว่าแพรวาชอบมากที่สุดก็คือสีชมพูใช่ไหมคะ ว่าตอนเนี้ยคือว่าชอบสีนี้แล้วค่ะ สีนี้ สีอะไรก็ไม่รู้รู้อย่างเดียวอ๋อ ช็อกโกแลตโก ช็อกโกแลตโกอะไรของนางก็ไม่รู้อ่านไม่ค่อยออกเพราะว่าไม่เก่งอังกฤษนะคะทุกคนว่าตกอังกฤษนะ ต่อมานะคะก็หือของมาอีกแล้ว มันคือมาของมันเป็นของแถมในกล่องนะคะ ก็เลย อ่ะมารีวิวก่อนนี่นะคะ เป็นมาร์คหน้ากลิ่นดอกอันเนี้ยค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้รู้อย่างนี้เป็นดอกสีม่วงเป็นของจีนแท้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะมาร์คให้ดูเลย เดี๋ยวจะมาร์คเลยนะ จะมาร์คเลยฉีกเลย หอมมาก บ๊ายบาย คือวันนี้คือเราก็ไม่ได้ แต่งหน้าไง วันนี้ขอมาร์คไว้ก่อนเพราะว่าอยากมาร์คไม่ได้มาร์คหน้านานแล้ว มากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว ประมาณสัก4 เดือนอะ4 เดือนไม่ได้ มาร์คหน้าเลย ไม่เคยมาร์ค นะช่วงนี้ ช่วงโควิดก็ไม่ได้มาร์คหน้าเลย เพราะว่า มาร์คหน้าอยู่ในตู้เย็นก็เลยไม่ได้หยิบมา เดี๋ยวนะ เอาออกยากอะ ทุกคนมันเอาออกยาก มันเป็นคล้ายๆเหมือนผ้าก๊อซอะค่ะ เหมือนมาร์คผ้าก๊อซ เดี๋ยวแพรว่าขอแกะก่อนนะคะทุกคน รอก่อนรอกันก่อนนะ มันแกะไม่ค่อยออกอะทุกคน เดี๋ยวขอคลี่ก่อนนะคะ ได้ละได้ละ มันไม่ค่อยมาเป็นรูปเป็นร่างอะ นี่มันมีลูกตาให้ด้วยนะ ลูกตาหรือจมูกปากวะ ไม่รู้ดิ นี่นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นแผ่นสีขาว แบะเข้าให้ ก็มาร์กไว้เลยเพราะว่าอยากสวย นั่นคือดอกอะไรว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องอย่างเดียวคือขอมาร์กไว้ก่อน มาร์กทิ้งไว้ประมาณ15-20 นาทีนะคะ แต่ว่าจะให้นานกว่านี้เพราะว่าชอบ มาร์กหน้ามาก นะคะ ถ้าใครมีมาร์กหน้านะคะ ก็มาร์กได้เลยนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้กลายเป็นหน้าขาวแล้วเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นมนุษย์หน้าขาว ใครชอบรักสวยรักงามนะคะ ก็มาทางนี้ได้เลยนะคะ inbox กันมาก็ได้นะคะ inbox ในร้านอะไรก็ได้นะ ที่มันมีมาร์กหน้าเยอะๆนะคะ ใครชอบมาร์กหน้าเหมือนแพรวาหรือใครจะแบบ ชอบในแพ็กเกจแบบไหนอะมันก็ชอบหมดนั่นแหละ แต่ว่าก็ซื้อมาใช้ดูนะคะ แต่อันนี้มันเป็นของแถมนะคะทุกคน ก็โอเคนะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย มั่ว